ครับท่านผู้ชมครับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เข้ามาร่วมโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม ของชมรมช่างด้วยใจนะครับที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่เป็นเจ้าของรถนี่มาจากไหนฮะเนี่ย
มาจากจังหวัดนนทบุรีครับอำเภอปากเกร็ดครับ
นนทบุรี ครับผมทราบข่าวยังไงว่าที่นี่เขามีโครงการแบบนี้
ผมติดตามอาจารย์ใหญ่มาตั้งนานแล้วครับผม
ติดตามอยู่นานแล้ว
นานแล้วครับ
ชอบรถหรือว่ารถมีปัญหา
รถมีปัญหาด้วย
รถมีปัญหาด้วยแล้วก็เป็นคนที่ชอบดูแลรักษาด้วย
<laughs> ชอบรถใช่ครับใช่
โอเคครับผมที่ว่ามีปัญหานี่มีปัญหาแบบไหน
อ๋อค่อนข้างกินน้ำมันแล้วก็ควันดำครับ
กินน้ำมันควันดำ
ใช่ ควันดำนะ
ดำเยอะไหม
อ๋อนิดหน่อยครับแต่ก็อยากให้อัตราเร่งปกติครับผมปกติ
อัตราเร่งล่ะ วิ่งปกติไหม ปกติแต่ว่าเวลาเร่งแซงอะไรนี่ควันดำ
ควันดำอ่ะใช่
มีควันดำแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนว่ากินน้ำมันกว่าปกติ
กินน้ำมันนะใช่ฮะใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมโอเคครับท่านผู้ชมฮะก่อนที่เราจะ เข้าโครงการกับรถคันนี้นะฮะก็เราจะทดสอบเรื่องควันดำกันก่อนนะครับว่าที่ว่าดำเนี่ยดำขนาดไหนนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปเปรียบเทียบหลังจากที่เข้าโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับว่าควันดำลดลงไปหรือไม่นะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเรามาทดสอบควันดำกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับว่ารถคันนี้ควันดำมากน้อยขนาดไหนนะครับขอ 3,000 รอบครับ โอ้ก็พอสมควรฮะพอแล้วครับ ก็พอเห็นนะฮะเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้เราจะมาทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งว่า ควันดำลดลงไปไหมนะครับ ดับเครื่อง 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 พอดับเครื่อง ครับท่านผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับก็ ผ่านการเข้าโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วยน้ำยา 5 ชนิดของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับว่าควันดำจะจางลงไปไหมนะฮะเดี๋ยวผมเลือกตำแหน่ง แสงก่อน โอเคครับลองดูฮะ 3,000 รอบ 3,500 ครับ
4,000 แล้วหายเลย
ก็เบาบางลงไปเยอะนะฮะแทบไม่เห็นนะครับจากมุมแสงตรงนี้เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ ไปทดสอบมา
พอใจครับพอใจครับ
ครับ อัตราการเร่งเป็นไงบ้าง
โอ้โหสุดยอดเลยครับชูดเลย
อัตราเร่งดีที่บอกว่าตอนแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ครับก็คือปกติที่บอกว่าอัตราเร่งดีอยู่
ได้ฮะ
ตอนนี้ก็ดีกว่าเดิมอีก
ดีกว่าเดิมครับ
ดีกว่าเดิมอีกเยอะเลย
ออกตัวกระจูดเลยครับ
หลังจากควันดำเลยเมื่อกี้เห็นแล้วหายไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับทุกอย่างปกติทุกอย่าง
เจ๋งเลยครับ
โอเค
เจ๋งมากๆเจ๋ง
เจ๋งเลยนะ คุ้มไหมครับมาทางมาจาก
คุ้มเขา คุ้มเขา มาจากจังหวัดนนท์คุ้มมากครับ
คุ้มนะ
เชิญชวนเพื่อนๆเลยนะครับ
โอเค ครับผมฝากอะไรท่านผู้ชมที่มีปัญหาคล้ายๆกับเราหน่อยมีนาวาร่าควันดำแบบเนี้ย
โอ้ มาที่นี่ที่เดียวจบเลยครับมาไกลหน่อยก็จริงครับแต่จบเลยครับไม่ต้องปวดหัวเลยครับ
ครับ ครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม
ที่นี่ทีเดียวครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ